สวัสดีครับ สวัสดีครับผม อยู่กับช่องพังน้องใหม่แฟมิลี่นะครับ วันนี้ มาดูสีดอน้อยครับ ลุงว่าโซ่ขาสองข้างหลุดครับ โซ่ปอกขาหลุดสองข้างครับผม ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเหมือนกันครับเนี่ย เพราะว่าสงสัยเข้าไปกับเขาลำบากอยู่ครับ นี่ครับดูครับ โซ่สองขาเขาหลุดนะครับ เมื่อก่อนนี้จะมีโซ่ล็อกสองขานะครับ แต่ตอนนี้โซ่หลุด โซ่สองขาหลุด คือเขาตกมันมากนะครับ ตกมันแรงด้วยครับงวดนี้ น้ำมันก็ออกจากอวัยวะเพศด้วยครับ ไหลแรง
แก้บ่ได้
ดึงในหัวนี่ไหนคนเดียวได้ตั้งบ่เดียวอ่ะ
บ่ได้ดอกบ่ได้ดอก
เพ่งกูล่ะ
ถึงเขาดึงไปถ้ามันดึงกลับ ก็แล้วเลย บ่ต้องละพอแล้วอย่าซุนบ่ต้องหรอก สมมติว่าเฮาแก้โซ่ออกปุ๊บเฮาดึงมันกระชากกลับคืนนี่มันหลุดเลยได้โซ่มัดบ่ได้เด้บัดนี้ มันออกลึงแห้ง วันนี้มันจะสร้างมันบ่นั่นเนี่ยมันบ่นั่นเลย นี่ครับโซ่ขาเขาหลุดนะครับ โซ่ขาสองข้าง โซ่ขาหน้าหลุดสองข้างเลยครับนะครับดูครับ มันหลุดได้จังไดวะ แนวเกาะมันหลุดบ่ ตัวเกาะหลุดบ่
อืม
ตัวเกาะมันหลุดออกบ่
รู้ไห้เนี่ย
โอ้ยมาถามหนึ่งไปหนึ่ง
บ่ลงดอก
เข้าสองจิ้มได้เลย
คือยากแค่น้อย
จับลงหน่อยเร็วลงจับลงจับลงลงจับลงลงดี ลงดีลงดีลงดีจับลง จับลงเร็วลงจับลง ลงจับลง ลงจับลงจับ จับลง ลงจับลง ลงจับจับลง ลงจับลง ลงจับลง ลงจับลงเออ
เออลงลูกลงลงลงอู้คือง่ายจังวะ
ลงเออ ยก กล้วยให้แน่น่ะ
เงินกล้วยมา
ยกไปเลยเอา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 เออเอา เอา เอาเออเอาเอาเอา เอาเอาเออเอาเฮ้ย แม่ที่หูมันก็บดแดดคัก
กินไปหน่อย
ลึงไหลออกปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลย ลึงไหลแห้ง
ว่าเห็นที่เห็น
บ่แห้งดอกมันไหลอยู่นั่น นี่ยังคิดไม่ออกเลยนะครับ ว่าจะใส่สองขาหน้าได้ยังไงนะครับ ยังคิดไม่ออกครับ เพราะว่า ต้องหาพวกมาช่วยอีกตั้งสองคนนะครับ อีกจากสองคนพอดี หรือไม่ก็สามคน ลำพังเฮาสองคนบ่ได้หรอก
บ่
บ่ได้บ่ได้
ได้ จิ้มได้ข้างเดียว
จิ้มได้ข้างเดียว
มึงมาคือบ่มาวะ
มัน น่ะไกลเข้าไปอันนั้นไกลอยู่แม่นบ่
เดี๋ยวโทษทางก่อน
นี่ครับโซ่ขาหน้าเขาหลุดครับนะครับ โซ่ขาหน้าหลุดนะครับ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเหมือนกันครับ นี่ยังคิดอยู่ครับ
เอามันไหล
ถ้าอันตรายครับ อันตรายครับ ถ้าเรามีคนไม่เยอะเนี่ยอันตรายมากนะครับ คิดไม่ออกเลยครับว่าจะทำยังไงต่อ
ยังเจ้าขี่ลงมาเลยสินะไอ้ตบหัวข้างล่างบ่ ลงมาเลยเด้อ
เอามอไซค์ไปรับเราเลยยายติ๊ก เอามอไซค์ไปรับเลย
ขาน่ะมีอยู่ แม่งออกมันรถแล้วก็ใส่ตัวอยู่กันเด้ ตกมัน3-4 มือแล้ว ย่อยหายังมาทัน3 มือแล้วหัวจะย่อย คิดเล็กว่าเราอวยไปเฮ็ดงาน มาผู้เดียวติ มันลองเบิ่งมัน เขามันได้บ่อยู่เด้
นั่นก็เป็นต้นกล้วยนะครับที่ให้กินนะครับต้นกล้วยครับผม
กำลังมา
สู่ขากระลุดหน่อยเอ้ย <laughs> นี่ครับโซ่ขาหน้าหลุดครับ ว่ามัดล็อกไว้แล้วดีแล้วไม่อยากเข้าไปวุ่นวายกับมันนะ
บอกว่ามัดเทียเดียวให้มันเลี้ยวโลดนั่น น้อย จะดื้อเด้อน้อย
มันเห็นตากงซุนไปไหม
ตีมันมือนั่นแล้วมันจำนั่นน่ะที่แม่นหยัง ลูกว่าสร้างย่อยอยู่ก็ไปตี บ่เห็นบ่มันนำผู้อื่นบ่มันบ่ได้นำซ้ำ บัดนั้นเราบอกกับผู้อื่นจะตี อดเอาว่าเป็นเจ้าของ ว่ามันจะสิง่ายสิง่าย
เพราะยังศูนย์ต้องเฮ็ดจังซี่ วนยางวน
เขาข้างหลัง
วนไปให้โซ่มันพันสั้นๆก่อน อีหลี
ต้องยางอ้อม
ถ้าแบบนี้บ่ได้ เพราะว่าถ้าเฮาโซ่ยาวแบบนี้บ่ได้
กำลังมา
เฮาต้องให้โซ่มันสั้นพ่อใหญ่ศูนย์
บ่ฟังได้เขาเว้านั่น
เฮาต้องให้มันวนวนวนให้โซ่มันสั้นลงแม่นบ่แบบนี้บ่ได้เด้
ให้มันเกี่ยวโซอีก
ให้เกี่ยวโซ่ให้มันสั้นปึ๊บเฮาจังค้ำ
ย่างอ้อมให้มันเกี่ยวโซ
บ่ได้เด้แบบนี้บ่ได้เด้มันโซ่ยาวบ่ได้เด้
มันยาวโพดแห้งมันหลาย
โซ่ใหญ่บ่ได้โซ่ยาวเกิน โซ่ยาวจังได๋โซ่ ถ้าโซ่สั้นเฮาจังได๋เฮาก็ยังมีสิทธิ์ลุ้นกับมันอยู่เด้ แต่โซ่ยาวนี่บ่ได้เด้ เจ้าต้องไปพุ่นไปพุ่นไปพุ่นอ้อมให้มันอ้อมไปพุ่นก่อน บ่นั้นบ่ได้ วนไปเรื่อยๆผู้หลายมันย่างนำเจ้านี่
ย่างอ้อมไปไกลๆไปพุ่นอ่ะ
ดูครับ
ไปไปหน่อยไปไป ไป ไปเร็ว
โซ่ขาหลุดนะครับดูครับ
ไปจะดื้อไป
นั่นก็ลุงกงสุลนะครับ บอกมันดันใส่เหล้าอย่างเดียวเลยอ่ะ มันเครียดดิ
ตีกับตีนั่นโทษยังวะ
มันดันใช้เหล้าอยู่
มามามาพี่มามาพี่มามาพี่มา พี่มามาพี่มามา พี่มาพี่
พอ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 แล้ว
กำนันละโยนให้มัน
พอแล้วโยนให้มันเลย
พี่มามามาพี่มา พี่ มามามาพี่มามา
มานี่อยู่นี่นี่อยู่นี่
พี่มาพี่มามาพี่มาพี่ พี่มา พี่ มาพี่มามาพี่
พอแล้ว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 
มาพี่มาเอา เอา เอาเอา เอา
ต้องวนสูจังซี่แหละเพราะว่าถ้าสูห้าวนี่ถ้าสูยาวนี่ห้าวบ่ไหว เฮาแพ้มัน นี่ลึงก็ออกแห้งไปนี่ อวัยวะเพศก็ออกเยอะครับ นึกคิดไม่ออกนะครับนี่ก็ ต้องคิดก่อนนะครับ ว่าจะทำยังไงต่อขอบคุณมากๆนะครับ ที่เป็นห่วงขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับลุงกงสุลป้าติ๊กแล้วก็ซีดอดาวซีดอน้อยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ